คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูไปชมเขื่อนริมโขงจังหวัดบึงกาฬแนวใหม่นะครับท่านผู้ชม แนวใหม่ยังไงเดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมไปดูดูใกล้ๆก่อนนะครับท่านผู้ชมตรงนี้จะเป็นเขื่อนริมโขงแนวใหม่ นะครับเขากำลังก่อสร้างกันอยู่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมลงไปลุยในคูนี้เลยนะครับ จะเป็นยังไงจะสวยงามขนาดไหนอันนี้เรามองภาพถ่าย ภาพกว้างๆก่อนนะครับจาก ริมโขงนะครับทีนี้จะเป็น จากนี้ไปนะครับพอ พอเขื่อนเสร็จทีนี้เราก็ จะเดินเล่นตรงนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> เดินเล่นตรงนี้เลยจากเดิมจะเดินเล่นตรงนี้ ต่อไปพอมาถึงตรงคนเดินอยู่ตรงโน้นก็จะเลี้ยว ซ้ายนะครับตามริมฝั่งโขงเลยนะครับ แต่ก็ลองต้องรอนี้นิดหน่อยๆนะครับ เพราะว่างานยังไม่เสร็จนะครับตรงนี้เพิ่งได้ไป งานก็น่าจะไปได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวบึงกาฬจะพาลุยเดินเล่นๆยามเช้าๆนี่นะครับอ้าวมาถึงตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเดินลงไปเดินลน ลุยเล่นๆนะครับ ว่าเขาทำยังไงไปยังไงนะครับ ก็บางส่วนก็ชั้นหนึ่งก็เสร็จขึ้นมาแล้วนะครับเหลือจะเป็นสองชั้นนะครับท่านผู้ชม ชั้นที่บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมนี้เดินไปลุยนี่ก็จะ เป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับชั้นแรก นะครับ ตรงที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้อีกหน่อยเขาก็เทฟุตบาทนะครับ ถนนคนเป็นคนเดินนะครับนี่ ลงมาเดินข้างล่างเลยนะครับตรงนี้อีกหน่อยเขาจะเท จะเทฟุตบาทนะครับ ให้คนเดินเล่นชั้นแรกก่อน ยังไม่จบไม่สิ้นนะครับจะยังจะเลยขึ้นไปอีกประมาณสักสองสามหัวของบ่าวบึงกาฬแล้วนะครับทางขวามือนะ เขากำลังถมที่กันเพิ่มเติมอยู่นะครับ งานไปได้เร็วมากๆเลยเขื่อนริมโขงแนวใหม่ครับท่านผู้ชมทีนี้ติดกับริมฝั่งโขงเลยโอ้ พอยาม ค่ำยามเย็นมาเนี่ยคนก็คงจะมาเดินเล่นสนุกสนานกันนะครับ แล้วอีกตรง ซ้ายมือของบ่าวบึงกาฬก็จะเป็นแลนด์มาร์คไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับหอดูดาวหอชมน้ำโขงอะไรเกิดขึ้นมากมายนะครับพื้นที่ประมาณห้าร้อยไร่ว่าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับที่ทำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งข้างนี้ก็จะเป็น ทางด้าน ติดกับฝั่งโขงนะครับ ก็ปูขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับน้ำโขงมาก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับก็ยังทำได้ต่อไปนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับยามเช้าๆวันนี้วันเสาร์นะครับบ่าวบึงกาฬมาเดิน ออกกำลังกายยามเช้าๆเมฆหมอก <laughs> ยามเช้าริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬนะครับโน่นฝั่งประเทศลาวครับท่านผู้ชมไกลๆนั่นแหละนะครับ วันนี้วันเสาร์งานเขาก็คงยังไม่ทำน่าจะเริ่มต้นวันจันทร์โน่นนะครับคนงาน คนก่อสร้างหรือยังไงนะครับคนทำถนนหนทางนะครับ ก็มีบางส่วนนะครับที่เป็น บันไดเขาก็ทำเสร็จแล้วก็มีนะครับ นี่บันไดชั้นแรกทำเสร็จแล้วนะครับ เออไปได้เร็วมากๆเลยแบบเหมือนกัน ยกนิ้วให้เลยว่าช่างเขาไปเร็วมากเลย เขากลัวงานไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมเขาก็เลยรีบทำนี่จะเป็นบันไดนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่น่าจะกว้างประมาณเท่าไหร่ล่ะ ห้าเมตรได้ไหมห้าเมตรหกเมตรนะหรือประมาณเท่าไหร่นะครับมานี้นะครับความกว้างของบันไดลงน้ำโขง ยามน้ำไม่มีก็ยังไม่สวยครับท่านผู้ชมพอน้ำมาเนี่ยโอ้โคตรสวยเลยบ่าวบึงกาฬคิดว่าอย่างนี้นะ เป็นบันไดนะครับท่านผู้ชมเออนั่นบ่าวบึงกาฬเดินมาจากโน้นนะ โน้นเลยมาไกลแล้ว <laughs> ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมาเดินเล่นยามเช้าๆริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬนะครับ ที่ไกลๆนู้นก็จะเป็น อะไรอะ งานพัทยายังไม่จบไม่สิ้นวันนี้ยังจะมีอีกไหมวันเสาร์ <laughs> เอาเดินต่อไปบ่าวบึงกาฬเดินต่อไปเลยนะ เดินต่อไปสุดจนสุดเลยวันนี้ ก็จะมีทำหลายตัวนะครับสำหรับตัวที่เขาจะทำ ตัวเขาที่เขาจะทำบันไดนะครับนี่ข้างหน้านี่ก็จะกำลังเริ่มก่อ แบบนะครับบันได เดินมาเดินมา เดินเล่นครับท่านผู้ชมพาท่านผู้ชมมาเดินเล่นๆริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬ อ่า อะไรอ่ะ เขื่อนแนวใหม่ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬนะครับติดฝั่งโขงเลยครับท่านผู้ชม ที่เขาทำใหม่นี้ก็เห็นเขาเขียนในไว้ในป้ายบอกว่าอะไร หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะครับโอ้ก็ยาวอยู่นะ ริมฝั่งโขง งบประมาณสองร้อยล้านนะครับ ทั้ง ตัวเขื่อนนี้น่าจะเสร็จหนึ่งภายในหนึ่งปีนะครับหรือสองปีนะครับ แต่วันนี้ก็งานก็ก้าวหน้าไปเป็นระยะระยะนะครับ เดินเล่นเล่นนะครับท่านผู้ชมลองมาเดินเล่นกับบ่าวบึงกาฬบ้างนะครับยาม เย็นยามเช้านะครับออกกำลังกายนะครับ กินลมชมวิวริมฝั่งโขง ดู ฝั่ง เมืองปากซันนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลย นี่ เมฆหมอกลงยามเช้านี่โอ้ยิ่งสวยงามนะครับ วันเสาร์วันนี้เขาคงไม่ทำงานนะอาจจะเป็นวันจันทร์นู่นนะหยุดยาวเลยนะครับสำหรับคนงานที่จะทำ ที่มาก่อสร้างนี้นะ หรือยังไงคงหยุดไปถึงวันจันทร์นู่นนะครับท่านผู้ชมคงถึงวันจันทร์เลยนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบึงกาฬด้วยเอาไว้พบกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชมครับ มุมกลับด้านหลังนะครับปลายเขื่อน หาดสำราญนู่นนะครับท่านผู้ชม